SM Auto Car สวัสดีครับผมก็นำเสนอนะครับผมรถตู้ Hyundai นะครับผมเป็น Hyundai H1 นะครับผมเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะรุ่น Deluxe นะฮะ2014 จดทะเบียนปี 2014 มือเดียวป้ายแดงสีเทานะครับผมสีเทาออกอ่อนๆนิดนึงนะครับผมสีตรงรุ่นของเขาเบอร์โรงงานเลยนะครับรถมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วแหละนะครับผมแต่ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่มีชนนะฮะไม่เคยโดนชนใดๆทั้งสิ้นก็ใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับผมคันนี้ 11 ที่นั่งป้ายฟ้านะครับผมได้สวยสดมือเดียวเลยนะครับผมขอแนะนำ Hyundai H1 เลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับผมราคา 589,000 นะครับวันนี้ผมลดให้เลย 40,000 นะครับผมเหลือ 550,000 นะครับผม558นะครับผมก็คืออยากขายเอาง่ายๆสั้นๆนะครับผมตัวรถไม่มีอะไรครับผมขับขี่ทุกอย่างโอเคสมบูรณ์หมดระบบแอร์นะครับผม ยางโช้คผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมทุกอย่างคือของเหลวต่างๆคือทำใหม่หมดเลยพร้อมใช้นะฮะ นะครับก็ก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมนำรถสวยๆดีๆแบบนี้มานำเสนอนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันช้าๆชัดๆนะครับผมกับ Hyundai H1 นะครับผม 2.5 ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะตัวท็อปสุดนะฮอทฮูกรอเรือ 5145 กรุงเทพมหานครครับ ตัวรถมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วแหละนะครับผมแต่ยังได้บางเดิมอยู่ทั้งคันนะครับกระจกเดิมของ Hyundai นะฮะไม่มีการเปลี่ยนนะครับ กระจกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกนะครับผมนี่ตัว H นะครับผม นะฮะ ตัวรถโดยรวมมีเสน่ห์มากครับผมบางเดิมทั้งคันนะฮะน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับมิติเส้นสายตัวถังรถค่อนข้างสวยดูดีทีเดียวนะครับกระจกมองข้างมีไฟออกหูมีให้นะครับผมนะครับ บางเดิมทั้งคันนะครับ นี่ครับให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ ก็แม็กเป็นแม็กสูตรครับผมขอบ15นะครับผมรัดด้วยยางกู๊ดเยียนะฮะ2023นะครับนี่ยี่ห้อกู๊ดเยียนะครับผม1 215 70ขอบ16นะครับผมยาง2023นี่ครับผมกู๊ดเยียเซตนี้เลย4เส้นนะดอกยางตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้เลยประมาณ 90% นะครับลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะโช้คนะเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้แล้วคู่หน้าคู่หลังนะครับโช้ค standard ของ Hyundai เลยนะครับ วันนี้ครับใครที่กำลังมองหาถูกสุดในตลาดแน่นอนนะครับไมล์ก็ไม่เยอะนะฮะแค่ 200,000 ต้นๆนะครับ รถตู้ไมล์ 200,000 นี่ถือว่าน้อยนะครับเพราะว่าเป็นรถตู้ท่องเที่ยวรับส่งนะครับผมนะฮะหรือใครที่มีรถตู้เนี่ยต้องเป็นสายเที่ยวแน่นอนไมล์ระดับ 300,000 400,000 โลแน่นอนนะครับคันนี้แค่ 220,000 นะครับ ครับถัดมาครับด้านหลังครับผมไฟเบรกตัวที่3สปอยเลอร์นะครับผม ฮุนไดโลโก้ต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยนะฮะ นี่ครับผม H1 นี่ครับ Deluxe นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะฮะกล้องมองหลังครับโรงงานมีให้ครบเลยนะครับ ถัดมาครับมาดูฝั่งด้านขวาตัวรถครับไฟท้ายสวยๆนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับไม่แตกนะครับผม นะฮะเสียงยังบางๆอยู่เลยนะครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวาเลยครับผมสะดวกขึ้นลงนะครับ 500,000กลางนะครับ ไปเช็คในตลาดได้เลยนะฮะต้องมีเบอร์ 6 นะครับผม 599 เบอร์ 6 แน่นอน 58 ที่ผมตั้งเมื่อกี้นะฮะนี่วันนี้ผมลดราคาพิเศษเลยสำหรับคนที่ต้องการหารถไปใช้งานกับครอบครัวนะครับ โอเคครับ ถัดมาเรามาดูฝั่งคนขับก่อนแล้วกันนะครับผมเริ่มจากด้านขวานะฮะแผงประตูบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผม ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ซ้ายขวานะฮะกดลงแล้วก็มีพับไฟฟ้าครับผม พับไฟฟ้านะฮะหากันซ้ายขวาเลยใช้งานได้ปกติพวงมาลัยตรงรุ่นของ Hyundai นะครับผม สี่ก้านนะครับมี Airbag ระบบเบรก ABS Airbag ให้ครบเลยนี่เลทมาอยู่ที่ 220,000 มี book service ครบนะครับกุญแจสำรองกุญแจหลักมีให้ครบนะครับ ไฟเพดานต่างๆนะครับผมติดหมดนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับผมมีอาจจะมีคราบเหลืองๆนิดนึงนะครับผม อันนี้ผมฟอกแล้วเบื้องต้นนะฮะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าอยากสวยก็ไปเก็บงานได้ตัวนี้นะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอยู่ด้านนี้นะครับ พรมกระดุมเข้ารูปตรงรุ่นนะครับผมของเขาเลยนะครับ นี่ถัดมามาดูฝั่งด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับ ประตูสไลด์นะครับ ซ้ายขวา สวยๆนะครับ 11 ที่นั่งครับผมเบาะกัปตันครับ มีที่พักแขนให้ครับผม แถว2นี่นั่งสบายสุดครับผมนะครับ พับนะฮะ เบาะทุกตัวสวยหมดนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้ครับให้ดูโดยรวมนะครับ จอเครื่องเล่นนะครับผมเป็นของ Pioneer นะครับผมมีกล้องหลังนะฮะกล้องถอยหลังนะครับผม นะครับ ระบบแอร์วิทยุนะครับ ใช้ได้หมดพวงมาลัย multifunction นะครับ นะฮะก็สำหรับคันนี้นะฮะใครต้องการดู Hyundai H1 2014 จดทะเบียนปี 2014 ครับรถได้ลำดับที่ 1 สวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เครื่องยนต์ A2 เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ 175 แรงม้านะครับ ก็นัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับผมหรือโทรสอบถาม 0658282559 ครับ add ไลน์หมายเลข LINE ID นะครับผมหมายเลขเดียวกับเบอร์ดูรถได้ทุกวันเลย ถ้าใครใจร้อนนะครับผมเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้หน้าคลิปนะครับผมจะได้ข้อมูลที่ละเอียดชัดเจนกว่าแชทนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านซ้ายต่อ ครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสารด้านซ้ายครับแผงประตูสวยๆครับผมหุ้มด้วยหนังนะครับ เป็นหนังแท้เลยนะครับเบาะผู้โดยสารนะครับผมฝั่งซ้ายครับผมมีคราบเหลืองนิดนึงนะครับคอนโซลครับผมมีแอร์แบ็กนะครับผม book service นะครับมีให้ครบนะครับ เจ๊ด้านล่างครับนี่ book service นะครับมีครบหมดนะครับกุญแจครบ สองดอกนะครับ แคปเพจนะฮะพรมนะครับผม belt นะครับผมฝั่ง B ฝั่งซ้ายอยู่ครบนะครับ welcome light ครับซ้ายขวาติดหมดเลยนะครับ ประตูสไลด์ด้านซ้ายครับผมเปิดง่ายๆครับสะดวกสะดวกนะครับนี่นะครับ โดยรวมของเขานะฮะพรมเพดานนะครับ ผมไม่เลอะนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ นะฮะ ประมาณนี้ครับ ถัดไปเราไปดูด้านหลังครับผม เป็นแบบ ประตูหลังนะฮะนี่ด้านหลังนะครับ เป็นแบบโช้คนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ สวยๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมฮะไม่มีถอดครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะฮะ เบาะด้านหลังสามารถสไลด์ได้เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างจุเลยนะฮะผ้าม่านรอบคันนะครับครบๆเลย ถัดไปดูเครื่องยนต์กันนะครับผมถัดมาดูเครื่องยนต์กันนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส A2 นะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีนะครับ รหัสเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้ครับ A2 นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่มันจะมี A1 กับ A2 คันนี้เป็นปี 14 minor change แล้วนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ A2 นะครับโครงสร้างนะครับเริ่มจากฝั่งด้านขวานะครับน็อตไม่มีถอด แก้มไม่มีถอดนะครับผม ด้านในนู้นคือเดิมหมดซุ้มนะครับเดิมหมดเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับผมสวยๆนะครับฝั่งด้านซ้ายตัวรถครับผมไม่มีถอดนะครับ ฝากระโปรงไม่ถอดนะครับผมสวยๆนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆครับผมไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับน้ำมันเครื่องผมถ่ายแล้วนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับผม10,000 กิโลนะฮะลูกค้าซื้อไปก็ยังไม่ต้องถ่ายนะครับ เครื่องยนต์นิ่งครับเดินเรียบนะฮะ ฟังเสียงปลายท่อกัน ฟังเสียงปลายท่อครับนี่ครับเดินนิ่งๆเรียบๆไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับ test ระบบแอร์กันนะครับ แอร์เย็นทั่วถึงนะครับ แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับผม4 speed นะครับ เดี๋ยวผม test ระบบไฟให้ด้วยนะฮะเอากระจกขึ้นก่อนนะครับกระจก ขึ้นสุดลงสุดนะใช้งานได้ปกตินะฮะกระจกตัดแสงออโต้นะครับผม อันนี้เป็นเปิดแอร์ด้านหลังนะครับผมอันนี้ด้านหน้าตู้หน้านะครับ วิทยุต่างๆก็ใช้งานได้ปกติครบเลยนะครับ ไฟพาหมากนะครับผมนะฮะประมาณนี้ครับ ก็ห้องเครื่องนะครับผมห้องโดยสารก็ไม่มีสัญลักษณ์ ABS Airbag ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะฮะ จากด้านซ้ายไปขวานะครับผมรอบเครื่องความเร็วนะครับผมเกจน้ำมันนะครับอันนี้อุณหภูมินะครับอัตราเร่งครับผม เปิดให้ฟังเสียงนะครับ ครับ อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ไป test ระบบ ไฟด้วยนะครับผมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฝั่งด้านขวาติดหมดนะครับ ไฟหรี่ไฟต่ำนะครับผมติดหมดนะไฟตัดหมอกนะครับ ติดหมดเลยครับสมบูรณ์ครับผมรถใช้งานทุกวันครับผมแต่พักหลังผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วผมจอดอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้จะขับไปไหนนะครับนี่ให้ดูด้านหลังนะครับ จอดอยู่หลังบ้านจอดในร่มตลอดเลยคันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ สวยๆเลยนะครับ ก็ลองดูครับผมลดให้ละ40,000ครับรถไม่มีอะไรได้มือเดียวป้ายแดงนะครับมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับรอยขีดนะครับผมนิดเดียวนะครับ ยางใหม่โช้คใหม่นะครับผมซื้อไปก็ขับใช้งานได้เลยไม่ต้องเก็บอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ558,000นะได้ฮุนไดตัวท็อปสุดครับเป็นตัว deluxe ไปเลยนะฮะ2014 เอาไปใช้กันยาวๆนะเครื่องยนต์ดีเซลตัวบล็อกที่2 A2 แล้วนะครับ ก็ยังไงวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยด้วย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำรถสวยๆดีๆแบบนี้มานำเสนออีกขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย